คนที่ได้เป็น เด็กชาย เจษดา อารีพนากรมาครับลูกโอ้โหเนาะได้เซตของเล่นไปเลย
ได้หรือยัง นี่ละ นี่ละ นะโม
ครับ นะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับอีกหนึ่งชิ้น จับ
นี่ละ
เป็นอะไรครับชิ้นนี้ ชิ้นนี้เป็นอะไร เป็นของเด็กชายชิชาริโตชิชาริโตมาชิชาริโต้
โอ
เอาไหมเอาไหมนับหนึ่งนับสองนับสามแต่ช้านี่ไม่ได้นะครับช้านี่ไม่ได้ละ
เนี่ยที่แทงครับเอ๊ะ ฮะ เออ
ใครยังไม่ได้ของรางวัลบ้างครับใครยังไม่ได้ของรางวัลบ้าง ยกมือ โอ้โห
ไป
รอรู้นะครับตุ๊กตาตัวใหญ่ยังไม่ออกนะครับตุ๊กตาตัวใหญ่
No Irene, no Irene.
เป็น ต่อไปเป็นเครื่องเล่นเนาะกับขนมนะครับ รู้นะครับคนที่ได้คือ เด็กชาย
Iga tegera velu muzakelia.
กิต ติการนะครับสวรรค์ผู้แก่ เอาซาเอาซามาเอาซาเร็วหนึ่งเอาซาเร็วสองได้ได้แล้ว เกือบนะครับ
Tekhi di ba. Khi bebe.
มองนี่มองนี่เอาซา
Nana tane. Iyo ya limpa de.
ต่อไปนะครับต่อไปเนาะให้ปีสีเป็นคนมอบนะครับ
Okay.
6คนส่งต่อเนอะ
นะครับคนที่ได้เซตนี้ขนมนะครับกับของเล่นเนาะคือ เด็กหญิง
ป.5มีกี่คนนะ5คน 1 2 3 4 5 ส่งต่อให้เพื่อน
พลอยขวัญนะครับชวลิตพิสิทธิ์กูลนะครับพลอยขวัญลูกพลอยขวัญอยู่ไหน พลอยขวัญหนึ่ง พลอยขวัญสอง พลอยขวัญมาไหมลูก พลอยขวัญไม่มาใช่ไหม
ป.4 มีกี่คนนะ
พลอยขวัญไหนครับ
1 2 3 ป.4 มีกี่คนนะ
ขวัญไม่มา พลอยขวัญไม่มา
ป.3มีกี่สี่คนนะ ส่งต่อให้เพื่อนเลยคนละขวด เจ๊
เป็นของเด็กชายอดิศรนะครับ
อดิศร
ทีมพุทธโกอดิศรมาอดิศรลูก
ป.2 หกคน เจ็ดคน ส่งต่อให้เพื่อนค่ะ นี่ไง ส่งต่อให้เพื่อน
อนุบาลหมอน
คน
แจกผู้ใหญ่ละ
ป.1 ใครยังไม่ได้
ต่อไป เป็นของเด็กชาย ฟังนะ ใครมาช้าครู 3 วิ เดี๋ยวครูไม่ให้แล้วนะครับ เด็กชายปัทวี นะครับ ปัทวี
นาที นาที อันนี้
มาครับ
อันนี้กันนี่ ออดเก ออดเก အတမ့ၢ်ပတၢ်ဒီး
ယဲလဲၣ်ယၤနု မ့ၢ်ဂၤနု
ယဲ နဖိဒိၣ်ကၢ်ဝဲအံၤဂၤ, ယဲ ပုၢ်မ့ၢ် ပုၢ်မ့ၢ်ကၢ်ဝဲ, ပုၢ်မ့ၢ်ကၢ်အဝဲန့ၣ်, ตะวัน ตะวัน
ต่อไป
นี่หม้อภาษาปราลี
จะแจกนะครับ รองเท้านะครับ ได้ทุกคนเนาะ ได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวมาดูไกด์ของตัวเองนะครับ
ว้าว ทีละลึก
เอามาทีละคนนะครับ เอาอนุบาลก่อนไหม อนุบาล อนุบาล
กินขนม
เดี๋ยวแจกให้